ครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย หลังจากหวยออกไปวันสองวันนะก็ฮือฮากันนะถูกลอตเตอรี่กันจังนะ120 ล้านก็มี12 ล้านก็มีเยอะแยะกันนะหมดไปถูกกันเยอะนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม กับคนที่โชคลาภหมานเข้ากระเป๋าตรงๆนะรางวัลที่หนึ่ง3 931 446เราได้เลขวิ่งกันแล้วนะเลขติด901 01เนี่ย มาตัวไหนตัวหนึ่งแน่ๆ01นะ งวดที่แล้วก็67เข้านะ6กับ7ต้องมาหนึ่งตัวเนี่ยนะ เข้าที่6นะครับผม เป็นหลักหน่วย งวดนี้5แล้วนะฮะ มาคู่5งวดแล้วหน่วยคู่มา5งวดแล้ว งวดที่6เนี่ยมันต้องเป็นขี้แน่ๆละ ตามชมนะ เราจะเอาสูตรที่มาสนับสนุน ให้ชมนะครับผม ใครชอบขี้ก็จับตามองไว้นะ ก็ให้พักสายตาชม ทุ่งนาป่าข้าวกันสักหน่อยนะ คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม เลขติดเลขติดงวดนี้เราติดที่ตัวไหน202ก็ติดที่6กับ7นะ เข้าที่6งวดนี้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 ได้หรือยังได้แล้วนะ446ติดที่ ติด3ตัวที่901นะ2ตัวก็01 01จะต้องมาตัวนะเราจะต้องหา เลขมาสนับสนุน แต่ก็พยายามจับเลขปักหลักลองดูนะก็อยู่ประมาณแค่นี้ ก็เอาสูตรอื่นมาสนับสนุนนะครับว่า จะมาตัวไหนได้บ้างนะ ใครโชคดีบ้าง3 9 3 1 4 4 6เลขล่าง4 4 5เยอะแยะนะได้รางวัลที่หนึ่งแฮปปี้กันเยอะแยะนะครับผม เรามาตามชมนะ เดี๋ยวจะทวนให้สัก2งวดนะ งวดที่แล้ว5 6 7ติดนะ6 7ก็ติดนะเข้าที่6นะ เข้าที่6เข้าที่6ก็สูตรสนับสนุนเอาสัก2สูตรนะ สัก2สูตรใช้หลักหน่วยนี่แหละมาวางนะ สัก2สูตร วางหลักให้ดูนะ 2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 0 1นะ เลขวิ่งแล้ว6กับ7นะครับผม นี่6กับ7ครอบเอาไว้6กับ7นี่ขีดเอาไว้นะ6กับ7เป็นเลขวิ่งถ้า6มานะ6จับเลขคู่นะ6จับเลขคู่จับมาอย่างนี้นะมา4มา8มา2มา0นะ ได้ตัวไหนครับผม6กับเองนะ6 2 6 0 6 4 6 8ถ้าได้หลัก7นะก็ไปที่ เลขคี่7นะหรือจะจับเลขคู่ จับที่คู่ก่อนนะ7 4 7 6 7 8 7 0เราก็กลับเอานะ มันก็มาเข้าที่ตัว4664นะเข้านะกลับเอากลับเอากลับเอง ถ้าจับเลขคี่ก็จับใส่3 5 7 9นี่นะ นี่สูตรสนับสนุนนะมีอยู่2เวอร์ชันนะ เวอร์ชันที่2นี่มันต้องเข้าเวอร์ชันไหนเวอร์ชันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเขียนเวอร์ชันที่2ให้ชม เวอร์ชัน2ก็เขียนเหมือนกันนะ2 3 4 5 5 6 7 8 8 9 0 1ก็วิ่งที่7กับ6เหมือนกันนะ นี่ แต่เราจะสเลดเฉียงกันเนี่ย จะไม่ติดนะ6ไม่ติด เพราะว่ามันติดข้างนี้แล้วนะ เรามาดูฝั่งนี้ ตัววิ่งที่0กับ1ดูซิว่าจะติดตัวไหนนะ เราก็ใช้หลัก6นี่แหละทำนะหลักหน่วยนี่แหละมาทำ เอา6มานะ สีน้ำเงินเขียนนะครับผม6 7 8 9 9 0 1 2 2 3 4 5เวอร์ชันนี้จะเข้าที่ตัวไหนนะ เขียนมาอย่างนี้แล้วก็ตัววิ่งมัน0กับ1อยู่ตำแหน่งนี้นะนี่0 1 0 1จับหลัก0นะเอาทั้งคู่ทั้งคี่เลยเอาคู่มาก่อน0 2 0 8 0 4 0 6ถ้าจับเลขคี่นะ0 7 0 9 0 1 0 3 จับ หลักหนึ่งนะ หนึ่งมากับคู่10 12 14 18ถ้ามากับขี้17 19 13 15นี่17 19 13 15ก็จะมาประมาณแค่นี้นะฮะ อ้าวขอเม็ดเดียวได้ไหม เดี๋ยวมีสูตรที่สนับสนุนเม็ดเดียวเดี๋ยวผมเขียนให้ดูลองดูนะ เขียนให้ลองดูเขียนอย่างนี้นะสมมติว่างวดนี้02นะเขียนอย่างนี้เขียนอย่างนี้สูตรสนับสนุนเม็ดเดียว2 3 4 5 6 7 8 9 0เราก็ดูตามเส้นนี้นะ6อยู่ตรงกลางพอดีเห็นไหม เราขีดเส้นมาอย่างนี้ขีดมาอย่างนี้ เราจะเห็นตัวเลขที่มาฝั่งนี้นะ60กับ64นะนี่ เราก็มาเอาตรงนี้นะ60 64 68 62ทางนี้ ส่วนมากฝั่งนี้เป็นหลักร้อยนะ เราก็จะได้ตัวเลข สองหางที่จะมานะ60 64กลับเป็น0646สมมติว่างวดนี้ทำเหมือนกันจะมาไหมนะลองเขียนลองดูนะ ตั้ง6นี้นะ6 7 8 9 0 1 2 3 4ฝ่ายขี้นะทางนี้ได้19กับ15นี่715 715 319นะกลับนะก็ได้15กับ19นะ แต่ฝั่งนี้จะได้208กับ04นะ08กับ04 ได้แค่4หางนะ นี่604 208ฝั่งนี้มา715 715 319นี่นะ แต่ชอบก็ชอบที่เลขคี่แล้วเพราะว่าคู่มา5งวดแล้วนะ5กับ9อาจจะมานะเลข1เลข1มาหลัก10 4 5 6 7 19มีที่319นะ319 819แล้วก็519มีประมาณแค่นี้นะ นี่เป็นสูตรที่จะเข้ามาสนับสนุน เลขวิ่งนะรอผลนะครับผมหมดเวลาพอดี รอผล1 พย66ครับผม ตัววิ่ง01จะมา ไหมนะ นัดไว้จะต้องมาไหมนะฮะ01 01จับคู่ให้แล้วหามลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว